วันนี้นะครับรายการไอวินทั่วไทยของคพอนะครับ มารีวิวสินค้าจากคพอเหมือนกันแกะมาแล้วนะครับ เอาฟอยล์กันกระแทกออกมาแล้ว อันนี้ส่งมาจากจังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ของคพอน้องแป้งนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อยู่ที่บ้านคำพระนะครับ หัวตะพานเราเนี่ยนะครับ เบอร์โทรคือ 083 009 3783 นะครับเบอร์นี้นะครับ เป็นขายอะไรจริงๆที่บ้านเขาทำเป็นศูนย์เขาเรียกว่า นี่ครับกลุ่มสตรี สหกรณ์บ้านคำพระทำพวกเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรนะไม่ใช่ครับสินค้าที่เกี่ยวกับ พวกผ้าไหมพวกผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอมืออยากได้เป็นผืนหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประยุกต์ขึ้นมาแล้วเช่นกระเป๋าใบนี้ อันนี้จริงๆผมซื้อมานะครับ นี่แอบแกะออกจากตรงนี้นะครับ ซื้อมาตอนไป เที่ยวไปเยี่ยมเยียนคพออำนาจนะครับรายการไอวินทั่วไทยกับอีกิฟทั่วไทยนะครับไปเที่ยวมานี่ฮะเป็นกระเป๋า ใบหนึ่งนี้หลักร้อยนะครับ พูดง่ายๆเป็นโรงงานเป็น OEM ถึงมือชาวบ้านแน่นอนเงินนะครับ ราคาถูกท่านจะซื้อเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ ไปงานแต่งเป็นของขวัญกระเป๋าแบบนี้ย่อส่วนเป็นสะพายหน้าสะพายหลัง จะผ้าเป็นผืนผ้าขอม้าพวงมาลัยอย่างนี้ได้นะครับ ติดต่อไปที่น้องแป้งเบอร์นี้นะครับ 0830093783 นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่น้องเขาทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดก็คือ อันนี้นะครับ เป็นกลุ่มของแม่บ้านนะครับ เป็นกลุ่มของชาวบ้านในชุมชนนะครับ ที่มีอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็มาทำประยุกต์ อันนี้น้องห่อใส่ฟอยล์ตัวนี้นะครับ ที่เป็น โฟมฟอยล์กันกระแทกมาให้ อันนี้เป็นคุกกี้นะครับ ที่น้องทำและอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันในกล่อง นะครับไอวินทั่วไทยเป็นรายการของคนคพอผมกวินคพอ356จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มารีวิวสินค้าให้นะครับ ส่งมานะครับส่วนใหญ่ก็ส่งมาให้กินผมก็มารีวิวให้นะครับ เรามีเพจ แล้วก็มีเว็บไซต์ชื่อ Factory Market Thailand ใครอยากเอาสินค้าไปขายบนนั้น เป็นเหมือนนามบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ต้องไปสร้างเว็บไซต์ของท่านเองนะครับ มีสินค้ามีลูกค้ามาเราส่งให้ท่านไปปิดจ็อบ ไม่มีส่วนต่าง เป็นการร่วมทุนร่วมหุ้น ร่วมแรงร่วมใจกันของคพอสมุทรสาครศรีสะเกษอำนาจเจริญนะครับ เชียงใหม่นครปฐมตาก สงขลานะครับ ที่ออกเงินออกแรงกันคิดนะครับ ไม่มีส่วนต่างนะครับ SME ก็มาขายได้นะครับ เป็นเหมือนนามบัตรอิเล็กทรอนิกส์ เป็นช่องทางออนไลน์ให้ท่านเอาไปยื่นที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินเอง Factory Market Thailand w w w Factory ที่แปลว่าโรงงาน Market ที่แปลว่าตลาด Thailand นะครับ เอามาลงได้มีเพจใน Facebook มีกลุ่มให้ท่านโพสต์ขายของเองได้ใน Facebook เหมือนกัน อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะนะครับไส้ฟัก น้องทำเองนะครับเนี่ยส่งมา อันนี้เป็นคุกกี้นะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงดี รีวิวแบบบ้านๆเราเลยนะฮะใส่กล่องส่งมา อ๋อเป็นถุงซิปแบบเขาเรียกว่ามีซิปรูดตรงนี้แกะแล้วก็รูดเป็นสุญญากาศนะครับเดี๋ยวขอวางกล้อง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับแกะออกมาแล้วนะฮะ มาดูกันน้องทำสดๆนะครับส่งทั่วไทยใครอยากกินเป็นอาหารจัดเบรกก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับเอาไปอุดหนุน ชุมชนนะครับของถึงชุมชนกระป๋องกระเป๋าจะใช้เองฝากหลักร้อยนะครับเป็น OEM เพราะฉะนั้นราคาถูก นะครับ จากหลายที่พวกขายในอินเทอร์เน็ต Lazada ก็มาซื้อน้องเขาไปขายต่อนะครับน้องแป้งนะครับคพอ.จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่เป็นขนมไส้ลูกเกดเดี๋ยวมากินกันนะครับ มากินกันนะครับมาชิมกัน อร่อยมาก ท่านผู้ชม เต็มปาก เนื้อเนียนนุ่มกรอบนะครับมีความมันแต่ไม่หวานมากนะครับคุกกี้เอาไว้ทานกับกาแฟร้อนๆยามเช้าจัดเบรกได้นะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยมีขนมเปี๊ยะด้วยนะครับ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ไอวินทั่วไทยนะครับบ๊ายบาย
นี่แหละครับสินค้าของคพอเรามีความหลากหลายนะครับใครอยากให้รีวิวก็ส่งมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้กินไม่ลืมกันมิตรภาพดีๆมีให้กันเสมอนะครับ ไอวินทั่วไทยนะครับของคพอเราอีกหนึ่งโครงการความภาคภูมิใจของกลุ่มพวกเรานะครับอย่าลืม Factory Market Thailand นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับ